ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับนางสาวที่ชื่อว่า นางสาวดำดงเธอกลับมาแล้วครับพบกับนางสาวดำดงครับ
ฉันคือดำดงเชือกพวงไทยเคยเจอแสงสีที่สวยมากมายอธิบายไม่มีลมไม่มีน้ำไม่มีไฟโสดโดดเดียวอยู่กับแฟนเดียวดอน
สวัสดีจ้า
ไม่ ไม่เอาพี่เอาพี่ ไม่ไม่ทันเล่นอะไรเลยอ่ะเขาก็ให้แล้วอ่ะ พูดนะ เอา
นี่ขนาดเพิ่งเจอดำดงมาที่ที่แล้ว
จำหนูได้ไหมนี่ ไม่ต้องพูดเยอะๆเลยฉันฉันยังไม่ทันพูดเลยเลยฉันกูใจลงมาเลยนี่ โอ้ดำตรงน้อย เออ เดี๋ยวขอเวลารับรางวัลสักสามชั่วโมงเด้อ เอาพี่หันมาพี่
ผมรู้ว่าถ่ายรูปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคืนนี้เราเลิกสว่าง
เจซอดแจ้งจ้า
คืนนี้เราจะเล่นแบบที่ตาป้อพูดกูจะเลิกโมงเช้า
พวกพวกแกอยู่ไหวกันดิ เอาสักสักแปดโมงไหวไหม
ท่านเลยปะ
เก้าโมงไป ไหวก็ไหวถ้าฉันไม่ไหวดอก ว่าจะมาอยู่เลยกันแปดเก้าโมง โอ้ยขอบคุณเจสมัย อุ้ย อุ้ย โอ้ขอบคุณครับขอบคุณแม่เฟิร์นครับ
แม่เฟิร์นแม่เฟิร์นส่งโบนัสให้ด้วยใจมาก
ฮะ อุ้ยไม่บอกหรอก นี่หนูชื่อ อ๋อหนูชื่ออะไรอะพูดที
น้ำหนึ่ง
ฉันอาจจะเปลี่ยนชื่อแล้วก็ได้เด็ก ฉันเห็นฉันสวยแป๊บนึงใจเสียไหม ฉันรู้นะพอฉันแต่งสวยออกมาเอ้า คืนนี้เขาหลอกฉันแน่วะ เพราะว่าจะได้ดูดำดงคืนนี้วะ อะไรคนเสียง ที่ เอ้ย พูดเลย แค่นี้ฉันก็ตื่นเต้นแล้ว คือเวลาเขาเล่าเรื่องมาฉันก็ไม่ได้ฟังแก เอาฉันพูดจริง เขาบอกว่าฉันให้ฉันแต่งออกมาแล้วก็ไปไหนก็ไปเถอะมึงเอา ไอ้แนว ไม่ไม่ใช่อะไรไอ้แนวคนให้เรื่องมันให้หลายคนปวดพอ เวลามันเล่าฉันมันก็บอกว่า โดนนุ่นมันนี่แต่งดำดงให้ให้แนบดังเด้อวะฉันก็บอกเออฉันแต่งได้ฉันไปไง วะ เออแต่งออกไปเถอะไปไงก็แล้วแต่มึงเถอะ โอ้ทำไมทำไมเพื่อพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แล้วทำไมแต่งจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวหนูจะไป ถ้าจำได้หนูจะไปตามหาใครนะ ว้าย ดูจริงๆนะเนี่ย ไปตามหาใครนะ วันๆแกไม่ทำอะไรกันเลยนี่
ท่านผู้ชมครับหากแม้ท่านรู้ว่าดำดงจะไปตามหาคนที่ชื่ออะไรช่วยบอกทีครับเพราะเธอจำไม่ได้จริงๆครับ
ไม่รู้ ว่า ว่านาไม่ใช่ว่าพ่อกูเด้อ เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาเลยเดี๋ยวฉันจะไป ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรปลาคาเด้อ
ก่อนสุริยุปราคาแล้วเธอถ้าหากแม้ว่าถึงสุริยุปราคาและเธอยังไม่เจอเนื้อคู่และเธอยังไม่ได้ดอกกุหลาบสีดำเธอจะต้องกลายเป็นดินอ่ะมึงไปเลย
เออ
พูดได้เป็นเลย
เออตามนั้นแหละทุกคนแล้วไปเจอกันฉากหน้าแล้ว
จะเกิดสิ่งใดขึ้นครับท่านผู้ชมครับในระหว่างทางนั้นมัสวินก็แยกทางกับทหาร
ดำดงทุกซนมากหันกล้องแทบไม่ทัน
ไปเต้นกันพลาด ไปโดนเสือกัดขาขาดครับก็ตามหามัสวินไปทั่ว
ไอ้เหี้ยแน็กไม่เรื่องกูสั่งตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วใช่ไหม ในเรื่องยังเที่ยงคืน
ก็เล่นตับอากาศไงเต้นเหนื่อยอ่ะ
และทันใดนั้นเอง เจ้าเติ้ลก็มาเจอกับนางดำดง
และแล้วตัวตนที่แท้จริงมึงก็ออกมา อยู่มาเป็นเดือน ถึงมาคุยกับกูเนี่ยไม่ใช่ตัวตนมึงใช่ไหม
มึงอย่ามาพูดก็กูเยอะ
ที่นั่งเป็นมวย
หอย รู้มากแท้
ไม่คุณคนนี้
ขอบคุณรางวัลจากคุณพี่เฟิร์นก้าวนำด้วยนะครับ
อ่ะ รางวัลมันเยอะไปนะมึงไม่โยนให้ปีพงปีผ้าบ้างวะ
อืมอืมอืม มึงอย่ามายุ่งกับกูดิ
นี่
หนอ
ถ้าคนสวยๆถ้าคุณครับ
อย่ามาเข้าใกล้กูนะ กูไม่ชอบแล้วดำนาอย่างมึง
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับ
ทำไมกูจะต้องบอกมึงด้วยขาขาด ชีวิตมึงน่ะร่างกายยังไม่ครบสามสิบสองเลย ใครก็จะไม่อยากคบมึงไอ้เติ้ล
ถึงฟันด้วนแต่อย่างอื่นไม่ด้วนนะครับ หมายถึงแขนผมสองข้าง
เรื่องของมึง
คุณครับ ถ้าเกิดคุณไม่ว่าอะไร ผมอยากจะขอเกี่ยวกับคุณหน่อยได้ไหมครับ
อยากจะลองอะไรมึงก็ลองมาเถอะ
อ๋อมึงคิดว่ามึงร้องได้ทุกเพลงว่างั้น คุณ อยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าตั้งแต่เจอ ผู้หญิงทั่วแคว้นแดนอีสาน ไม่เคย อันนี้ผมนะครับหรือฝอยขัดหม้อ
มึงอย่ามายุ่งกับกูที่
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยว
ลูกใครลอง
เอออย่าดุอย่าดุอย่าเสียงดัง
เอา
อย่าเสียงดัง
กูขอโทษ
เออลูกกูเองอย่าเสียงดัง ถ้างั้นผมขอเกี่ยวคุณสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ ลาน่า ตี อ่ะไอ้เหี้ยไปไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่เดินด้วย ถ้าเกิดคุณไม่ว่าอะไร ใครก็ได้เอาอะไรล่ามขามาทีดิ
เอากูก็เขินนะกูเป็นผู้หญิงอะนะ
น้ำตา กูรู้กู
อุ้ย
มึงก็เขินแต่กูเนี่ยขาดกูจะเดินไปยังไง งั้นผมขอร้องเพลงเกี่ยวคนเลยนะครับ ทุ่ง แสงทอง แสงสาดส่อง อาบนภา อาบผิวหน้า กี่แก้มนวลชวนโลกลูก ลง คิ้ว กี่แก้มปิว วิว รังสี นวลตาสันท่า อารมณ์
โอ้ โอ้ โอ้
ไม่มีเลย
โอ้
ไม่มีเลย
โอ้ โอ้ย
ไม่มีเลย ไม่มีเนื้อเลยชิบหาย
โอ้ ย ไม่ โอ้ย
โอ้ย กูไม่น่าหรอก
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ของกู
เอาเหรอเอางี้ดีกว่า
โอ้ไม่รู้เรื่องค่ะ
พี่รักเธอเอางี้ไหมเป็นแฟนกับพี่ไหม
ไม่
พี่ขอหอมสักที
เพื่อ กูจะไปแพ้กับมึงทำไมไอ้หน้าแพ้ไอ้หน้าบัว ไอ้ไอ้นกหมา
เนี่ยด่าแฟนคลับเขาด่า
ชีวิตรีบชีวิตมึง หน้าตามึงเนี่ยแม่มึงลืมแต่งความคบมาหรือไง ความหล่อเนี่ยแม่ไม่ได้แต่งออกมาให้หรือไง มึงกินแล้วตัวเองเข้าไปหรือ มึงเคี้ยวน้ำคำแม่ใช่ไหม ฮะ
ด่า
มึงอ่ะมึงหืม
ด่าเลยได้ไหมว่าแม่งด่ากูแดกน้ำคำแม่สะเทือนใจ เอางี้แล้วกัน
ไม่
โอ๊ยกูปวดขา แล้วให้กูฆ่าอะไรตอนนี้เลยไง และยันเที่ยงคืนเลยชิบหาย พี่ขอหอมเธอทีนึงพอนับหนึ่งถึงสามแล้ว เราหันมาจูบกันได้ไหม
ได้
จริงเหรอ
จริงสิ
นะเฮียไปไหน เนี่ยไปไหน
เขาจะเอาลูกไปนอน
ไปไหน พาลูกไปนอนบอกแล้วอย่ามีลูกอย่ามีเมียไม่เชื่อผม พอนับหนึ่งสามแล้วหันมาจูบกันเลยนะ
ได้ พี่ก็ต้องรักหนูเลยนะ
โอ้ไม่ต้องห่วงเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปทั้งขาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย นับหนึ่งสาม
มึงมาทะลึ่งเออกูตบอีกสักทีเถอะว่ะ
ตบกี่ทีเนี่ย
ทะลึ่ง ทะลึ่งกู
นับหนึ่งสามแล้วเราหันมาจูบกันเลยหนึ่ง
ได้สิ
สอง โอ้ยอย่าเดินบ่อย สาม เฮ้ย พี่ไปกับเธอไม่ได้หรอกเราทนอยู่ด้วยกันไม่ได้
โอ้ เฮ้